ครับท่าน
ยิงยิงเอ่อยิงเข้าไปตามนั้นเลย
ครับ
ก็ผมก็ ถ้าถ้านั้นแล้วผมก็ได้
ไว้วางข้าง
ได้ยินอะไรเงี้ยนะผมก็
ไว้หลังหลัง
อ่า
ทำงานอยู่ก็ตอบได้อะไรเงี้ย
ก็ดี แต่ว่า
แล้วก็รับรับงานได้แต่แต่จะเป็น
คุย คุย
ยาวที่ลูก
ที่ท่านั้นนะเรามีรายได้โดยซ้ำไป
ทำยังไงให้มีรายได้ด้วยก็ดี
อย่างเมื่อวานเนี้ยมีมีคนที่เขาจะทำที่เมืองกาญนะ
กระป๋อง
ครับ
อายุก็เจ็ดสิบแล้วเขามีปลาบู่อยู่ในบ่อเขาจะวิทย์จับผมบอกอย่าจับเจ้านะ <laughs> จับเดียวสูญเสีย <laughs> อยู่เมืองกาญฮะ
เออ
เขามีอยู่ยี่สิบกว่าไร่เขาจะจัดเป็นหมู่บ้าน
เออ
ผมก็บอกว่าให้ทำเป็นโรงเรียนสอนเลยเป็นหมู่บ้านปลาบู่เลย
เออ
ยี่สิบสามไร่
เออ
เพราะผมมีตัวอย่างของชื่อหนุ่มวันหลังผมจะเอาหนุ่มมา เบอร์โทรศัพท์ของหนุ่มมาแขวนมาให้หนุ่มเขาอยู่สกลนครเขาจับจากสองเขื่อน
ดีดี อืม ก็ถ้าทำเป็นงานเป็นการเพราะ
แล้วอีกหน่อยเราก็รับรับเป็นโค้ชให้ แล้วขอสิบเปอร์เซ็นต์ของกำไรหรืออะไรเงี้ย
เออก็ดีอ่ะ
แล้วก็จะได้เป็นรายได้ให้พี่ ซื้ออะไรก็โอเคไปเลย
ครับก็ดีอยู่
เพราะผมผมมีนโยบายสอนอยู่แล้วเพราะในนรกเขาไม่ใช้หรือในสวรรค์เขาก็ไม่ใช้
เออ
<laughs> ความรู้แบบนี้
ไม่มนุษย์มนุษย์ต้องกิน
เราต้องรีบขาย
มนุษย์ที่ยังอยู่ต้องกินอาหารอยู่อะ
ใช่ใช่ครับ ครับแล้วอย่างต้มยำกุ้งตอนเนี้ยมันอยู่ติดอยู่ในยูเนสโกอีก แล้วตอนเนี้ยขนแบบเป็นๆก็ได้ใส่กล่องไม่ต้องไปด้วยน้ำเลย
อืม
ความเย็นสิบเจ็ดองศานะเขาสลบไปเลยอยู่ในกล่องเอาอัดออกซิเจนไปกับความเย็นล็อกไว้ได้นะ ใช่นะใช้น้ำแข็งแห้งหรือ
อืม
ใช้ขวดน้ำฟรีซไว้ไว้บนถุงที่ออก ในกล่องโฟมอะนะ
อ่า
กล่องเนี่ยมันอาจจะไม่ work เลยอะ
ก็ดีอะ
ก็ดีใจด้วยพี่ที่พี่
เมื่อเช้าใส่ไข่ต้มไปมันหยด
มีทั้งธรรมะมีทั้งเอ่อ
มันหยดก็เลยต้องเอาใส่
ความรักที่จะให้ความรู้เพื่อนมนุษย์อะ
กล่องมันแตกอะ
ไม่งั้นก็ศูนย์เปล่าไป
ก็ท่านท่านก็จะต้องจัดการเป็นตัวตั้งตัวตีแล้วเพราะผมเองเป็นเพียงผู้ประสานให้เกิดมีกลุ่มขึ้นมาเพราะผมไม่ได้รู้อะไรขนาดนั้น
ศูนย์แบบเนื้อสมัน ครับครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปเอาเอาตำรามาแขวนไว้ที่นี่ เลี้ยงกุลาดำอะ
ต้องเอาบันไดปีน
แล้วใครใครอ่านแล้วไม่เข้าใจก็เราก็เป็นรายงานการเลี้ยงอ่ะพี่
ครับ ใส่
เอาไว้งั้นแหละ
ใส่เบอร์โทรไปใส่ไลน์เข้าไป
ครับครับ
ใส่ไลน์ตัวเองเข้าไป
ครับครับถูกต้องเลยพี่
อืมอืม
ครับท่าน
ครับ เพราะเพราะผมเป็นคนที่เอ่อ ชอบแสวงหาความรู้ใหม่ๆอยู่เรื่อยเลยตอนนี้กำลังดูไอ้นั่นอยู่ในทีวีของเกาหลีอะ
เออ
สารคดี เกี่ยวกับด้านหอยนางรมอะไรเงี้ยโอ้โหมันขายแพงกว่า ของนั่นสิบเท่าแล้วไปเรียนที่ฝรั่งเศสเลยนะโอ้ คือโลกเนี้ยมันมันกว้างขวางมากเพียงแต่ว่าเราเนี่ย มันมีม่านของภาษา
อืม
เสียดายสภาพร่างกายพี่มัน drop ลงไปแล้วโอ้โหไม่งั้นนะโลกนี้ จะเราจะช่วยโลกนี้ได้อีกเยอะเลย
ครับ ให้จะได้มีปลาบูกิน
เพราะเทคนิคการเลี้ยงกุลาดำของผมอ่ะ
อืม
มันสามารถจะเลี้ยงได้หนาแน่นแล้วก็ กุ้งแข็งแรงมาก
ครับ
จนมันขู่เราเลยอะพี่จับตัวมัน <laughs> แบบปลาบู่อะพี่เคยเคยจับปลาบู่ไหม
เออ รู้แต่ไม่เคยจับ
ดังนั้นมันจะ สะดุ้งตัวขึ้นมาพองพองตัวขึ้นมาทีหนึ่งก่อนจะหยุดนิ่ง
อืม
สู้สู้กับเราอะ
ครับ
พองแบบปักเป้าไหมนะพี่เคยเล่นปักเป้าไหม
รู้
อ่าเอาฝนฝนฝนแล้วมันพองปุ๊บ <laughs> คล้ายๆนั้น แต่นั่นแค่จับเท่านั้นนะปลาบู หรือกุ้งกุลาเนี่ย
อืม
จับเขาในยอนะปุ๊บเขาขาหนวดหนวดเขาแยกหางเหิงเขาแยกหมดเลยตาเตอคลีบ
อืม
ที่ใกล้ๆหนวดโคนหนวดอะนะ
ครับ
นั่นสิ่งที่ มนุษย์บางคนไม่เข้าใจเรื่องอะว่าอ๋อควรจะเลี้ยงเขายังไงอาหารไม่ควรขาดเนี่ยใช้สแตทเข้ามาช่วยอะไรเงี้ย
กุ้งหอยปูปลาเนี่ยมันต้องกิน
ต้องโลกนี้มันมี สวรรค์มีตาน่ะทำให้พี่ทำให้พี่ได้เจอผมก่อนที่เราจะ ลาโลกลาโลกนี้ไป
ใช่ ใช่
เราจะได้ทิ้งสิ่งที่นั่น
ผมก็ทิ้งกลุ่มไว้ให้ท่านไง ผมก็จะทิ้งกลุ่มไว้ให้ท่านเป็นมรดกเพื่อจะเผยแพร่ต่อไปผมเองก็คง
ครับครับ แต่ตอนนี้พี่พี่ พี่มีความสามารถเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย เราจะต้องหา หาคนหนึ่งที่ ที่เราต้องไปแขวนไว้ในในเฟซอะไรเงี้ย ว่าเราเรามีฐาน เกษตรสัญจรมาดูได้ที่นี่จอมยุทธอยู่ในนี้หรืออะไรเงี้ยธงชัยสินอุดมต้องมีแขวนไกด์แดนไปที่โน่นอาจจะต้องปรึกษา
ถ้าถ้าใครเขาจะเชิญตัวยังไงก็ต้องจ่ายค่าใช้จ่ายให้ท่าน
ที่ พี่พี่วีระพี่วีระพี่วีระครับพี่วีระน่ะ
เออจริงมันจะต้อง
เขาเขาเข้ารู้สึกเข้าได้หลายแบบนะ
หาแล้วประตูนี้
แต่ชวน
พี่พี่ก็คงเข้าได้มั้ง
พูดถึงอะ
ผม
แต่แต่ชวนมาเกี่ยวกับ
ผมผมเชื่อมือพี่
หายากเกิน
แนะแนววิธีเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งเขาจะสนใจหรือคุณวีระ
ไม่แกก็ทันสมัยดีนะ แล้วก็ โลกเนี้ยมันแกก็เรียนมาด้านเกษตรอะ
ครับท่าน
เดี๋ยวไงเราก็ช่วยช่วยกัน mobilize กันหน่อย
ครับโอเค
หรือคนอื่นก็ได้มีมีไม่ไม่จำเป็นต้องนั่นหรอก
ครับท่าน
แล้วตอนเนี้ย
ที่วางตรงนี้ทิชชู่เฉยๆใช่ไหม
เอ ไอเนี่ยไอ เขาเรียกอะไรนะ เอ ไอไออันสุดอันสุดท้ายเนี่ยชื่ออะไรนะ
ขิงไม่ต้องเอาออกไปกินนะ เอาไว้เธอกินของเธอคนคนเดียวเวลาทำ
ที่มันตอบโต้ที่มันหาความรู้ได้เร็วมากๆเขาเรียก
เออก็ลืมกินชาเลย
Chat จีพี ที อ่ะ
เพราะไม่รู้ว่าอาหารมันจะไวจะช้าไง
อีกหน่อยนะสรุปป้อนข้อมูลเข้าไปในแชทปุ๊บเนี่ยมันจะ เอาของเราเข้าไป สรุปได้ได้ดีๆขึ้นไปอีก
ครับท่าน
เพราะผมใช้ stat เข้ามาช่วยอะไรเงี้ย
อืม
random sampling ใน stat
ครับโอเคครับ งั้นเดี๋ยวผมจะจัดการ
พี่ พี่ยุ่งอะไรอยู่ป่ะตอนนี้หรือว่า
ก็ได้รับ
เวลาเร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 าลองเนี่ยผมขอให้โอโอเขาเข้ามาดูบ่อยนะ ขอให้โอเขาเข้ามา
อืม
เขาก็เข้ามาเรื่อยพี่ก็เห็นมั้งใช่ไหม แต่คุณแววคุณแววยังเข้ามาเลย
โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวทางบ้านเขา
ครับ
ได้เวลาอาหารมื้อเย็นครับท่าน
ครับครับโอเคครับพี่
ครับโอเคครับ
เดี๋ยวไงเราเราค่อยนัดเวลากันคุยกันต่อขอบคุณนะพี่นะแล้วไงเดี๋ยว
โอเค ครับ
ใช้ใช้โทรหาผมหน่อยก็ได้ตอนถ้าพี่เข้ามาในห้องวันนี้ผมไม่ค่อยได้ยินครับถ้าถ้าไลน์ธรรมดา
ก็เข้ามาในในในเนี้ยคุยได้คุยได้โอเคครับ
โอเคครับพี่ครับ ทานทานข้าวก่อนแล้วกันพี่โอเคครับขอบคุณครับ
ครับ